โดยบารมีพ่อปู่พญานาค องค์พ่อพญานาคเนี่ย นี่แหละ วัดป่า ภูปัง สู้หัวสู้ขนาดเลย เรียกว่าเศร้าแต่สู้กูสิตายแล้วเนาะว่า อืม เสียล่ะ
พอเถอะเพิ่น เพิ่นสิได้บ่ได้
เสียไปเสียหนอบัดนี้ ห่วยพ่อปู่ สมบารมีอีกแหน่ เอาพ่อปู่พญานาคเสีย ไปไสวะ
เป็นหยังนะ
เอ้า อืม เห็นว่า ไปไสล่ะบัดนี้ อันนี้เป็นวัดป่าภูปังครับที่มีพญานาคเรืองแสงแบบสวยงามในเวลากลางคืน เป็นพญานาคเรืองแสงนะครับแบบเหมือนในรูปภาพนะครับอยู่ข้างหน้า เป็นวัดป่าภูปังอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบล พอดีย่างออกมามาพ้องู ถ้าเป็นชาวบ้านเป็นคนที่มีความเชื่อความศรัทธาเขาก็คิดว่าเป็นพญานาคนั่นแหละ เป็นลูกหลานพญานาคแหมบ่แม่นบ่แม่นว่าเป็นพญานาคเป็นลูกหลานมันเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อความศรัทธาของผู้คนครับงูเขาก็ถือว่าเป็นลูกหลานขององค์พ่อปู่พญานาค แต่ว่าเพิ่นเอาออกซิเจนเต็มแล้วบ่จักเพิ่นก็เลยบ่ขึ้นมาอีกล่ะ หายละ อืม นี่เอาพาไปเบิ่งพญานาคเป็นๆได้บัดนี้ครับ สิพามาชม องค์พ่อปู่พญานาคเป็นๆนี่พามาชมมาเบิ่ง นะครับ เนี่ย นี่ครับ นี่ถ้าคนเรามันมีความเชื่อความศรัทธา อ่านี่คือความสวยงามของ รูปปั้นองค์พญานาคองค์พ่อองค์พ่อพระอุปคุตยามกลางคืนนี่ครับ ถ้ายามกลางคืนนี่ก็จะสวยงามแบบนี้ นี่ก็เป็นรูปวาด นี่พามาเบิ่งพญานาคเป็นๆบัดนี้ครับ ท่านอาจจะบ่เคยเห็นอยู่ไสมาก่อนครับพญานาคแบบเป็นๆนี่ครับ องค์พ่อปู่พญานาค นี่พามาชม ทางนี้ก็เป็นรูปปั้นของหลวงปู่มั่นครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ทางวัดป่าภูปังเพิ่นก็จัดสถานที่เฮ็ดน้ำตก ก็สวยงามนี่ครับ องค์พ่อปู่พญานาค พญานาคราชนี่ครับเป็นรูปปั้น ตรงกลางก็เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อพระอุปคุตมหาเถระ นี่ครับ แต่ยังก็เป็นนี่ก็จะฮ้อนแดดเนี่ย ยามมื้อคืนก็จะ สวยงามเพราะว่าเป็นพญานาครูปปั้นเรืองแสงนะครับ นี่ครับ อืมบอกแล้ว <coughs> มื้อนี้ก็พามาเที่ยวเยี่ยมชมครับพามาเบิ่งพญานาคเป็นๆเลยมื้อนี้